อ้าวใครเล่นแฟนน้ำแลนด์วะ
Adobe Reader โอเค
ดีเค
แล้วแต่มึงอะเอาเลยตอนเนี้ยไม่พลิก ไม่พลิกเราจะเล่นกันชิวๆแพ้มัน
ดีเค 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 ดีเค
อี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  อี
My horn is sharp.
อี อี
My pike is sharper still.
อื ม
อี
กูกลางนะครับ
เฮ้ย
Thirty seconds to battle.
เกมนี้ ไม่ต้องหวังกูมากนะ
They cannot hide.
พอแบงก์ก็เอ้ยทำไมไม่อัพโหลดก่อนวะอัพอัพสอนเราจะได้ยิง
กู ฮะ
Why not?
เฮ้ยไม่เห็นเอ็มเล่นแบ็คนัทมานานมากโห
โอ
นาน
Ah,
้
โข
yes.
นานถู
เป็นเวลาประมาณยี่สิบปี
แป๊บนะ
พี่หมีพี่หมี พี่หมีพี่หมี ว่าไงน้องเด้
ว่าไงน้องเด็ก
The battle begins.
ใครต่อวะลืมเลย
พี่หมีเป็นเพื่อนพี่เฉ
Horn calls to horn, and it begins.
โปใช่ไหมโอ้ย โถ
ว่าไป
Ah, point taken.
ตอนที่จักรพรรดิมันขึ้นจากน้ำมันก็เท่เลยว่ะ
Stand aside.
ใช่ใช่เท่มากๆอยากดูจังเลย
Yes.
คุยอะไรกันนะเพื่อน สามร้อยไง
I.
แค่สองร้อยก็ฉ่ำเลย
Crowd shun us. Mind if I horn in? Be denied. I.
อ้าว
Make way.
โอ้ย
I shall find them.
สวย
เฮ้ยตายเฮ้ยเอ้ยป้อมตี
ไอ้เหี้ยคืออินแม่งไม่ได้มาเลี้ยงกู
Ha ha! The thunder of hooves.
อินมาทำอะไรครับ
มาลาดกูด้วย
เยี่ยมครับ เอิร์นอัพเชอร์
จะตายเอานะ
I approve. Stand aside.
Next Assassin คิวใครวะ
Why not?
Instructor อ้าวฝั่งเราโดนนี่วะ แบงค์ตีไป ตีไป
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรตีไปนั่นแหละดีแล้ว
มานาหมดเลยวะ
By the gleam of my horn.
แลนซ์นี่แปลว่าหอกใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าแลนแปลว่าดิน
จ้ะ เอาสกูไม่รู้จักเลย
แต่ถ้าแลน
I shall find them.
แต่ถ้า random จะแปลว่าสุ่มนะฮะ
Make way.
แต่ถ้า condom จะแปลถุงยาง
บัก
มึงจะเอากี่แลนนะกูให้มึงเล่นละ กูปล่อยให้เป็นเวลาของมึงเอาให้เต็มที่
ฮะ ไอ้เหี้ย
นาโถ
เอ็ม
Yes. How can this be?
โอ้ย
ไอ้ เมื่อกี้มึงไม่ได้นี่เลยไม่ได้ดันมันก็มาเลย
Now they've made me angry.
เพราะว่าสตัน กูห้าวิแน่นอนกว่าเยอะเอาเวลาไปตีดีกว่า
The ground shudders. Yes.
ไอ้เหี้ยคือ
Ah, yes.
โอ้
อะไร
They cannot hide.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนปิงปิงปิง
I approve. Ah, point taken.
รูนหายไปไหนหมดวะ บนมันเดินรูนเหรอ
I.
เฮ้ยกลางหายนะครัช
Ha ha! The thunder of hooves. Rightfully mine. They cannot hide. I approve. I shall find them. Missing middle.
อุ้ยเหี้ยล้างกูหมดเลย
โอ
Ground shudders.
้ นี่ไงกูว่ารูนหายไปไหน
ฮะ
มาคิวกูนี่เอง
เหี้ย
ใครรักใคร
อะไรวะ
อินไงเหี้ยไอ้ disruption เนี่ยล้างคีบกูหมดเลยเนี่ย
Ah, point taken.
ไม่ใช่มันฟาร์มมันฟาร์มได้เว้ย แต่แบบ
The thunder of hooves.
คือมันยึกยักยึกยักอะแล้วมันก็ไม่ deny creep
แสดงว่าแม่งรอตีคลิปอย่างเดียว
เออ
เฮ้ยกลางหาย น่าจะมีอันติแล้วแหละ
I. Yes.
เหี้ย กูจะมีของเมื่อไหร่วะ
Yes.
สายร้ายกูอยู่นั่น
เทียบปิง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 
Why not? My horn grows sharper still. Stand aside.
มันเห็นใครวะ
Attack! I'll seize that. By the gleam of my horn.
โอเค นกโดนใช้
ฮะจะใช้นกเหรอแป๊บนึง
กูจะซื้อว่า
Way.
ซื้อไว้ทิ้งไว้เลยซื้อทิ้งไว้เลย รูอยู่บน
Ah, yes.
ไม่รู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าไอ้นี่เดินรูเหมือนกันเพนด้า
They cannot hide.
มิสซิ่งมิด
Missing middle.
นี่ไง
โอเคโอเค
เฮด มั้งเบิ้ลดับเบิล
Point taken. Ha ha! The thunder of hooves.
ที่ว่าไหนนกจะถึงบ้านแล้วทีวะ
Stand aside.
ตัวอะไรบ้างวะล่างอ่ะ
วัดซีกับ ไอ้บอตี้
มีดัดไหม
กูมีกูมีวาด
I approve.
อ๋อได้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  มีว่าอะไรกูจัดให้กูลงไปล่าง
By the gleam of my horn.
แป๊บวาดกำลังมา
Why not? Uh, no. I. Ah, yes. I shall find them. Ah, a little tip.
ไปกลางหายนะครับ
The ground shudders.
โอเคโอเค
เฮ้ย
Yes.
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเราเดินไปก่อนเราเดินไปก่อน
I.
รอให้ใช้เดินไปก่อน
Yes. By the gleam of my
อยู่นู้นอยู่ นู้นอยู่นู้นเห็นปะ
นี่นี่นี่
horn.
หายไปแล้วไอ้สัตว์
นี่
เยอะไปแล้ว
โอ้ย
สตอมมาอยู่กับพวกกูเนี่ย
Why not? Ah, point taken.
สตอมอยู่นู่นใช่ไหม
เออ
Who else has?
โอเค
ตอนนี้สตอมหายแล้ว
You had your chance.
ไปเลยเดี๋ยวกูไปเรียนอื่นแล้ว เดี๋ยวกูไป จัดวาด เยอะ
เออ
I.
แต่มันน่าไม่ไม่โบที่ไม่น่าจะออกมาหรอกเพราะโดนนันติกูไปไอ้โดนกูไปเจ็บเหมือนกัน เนี่ยเหลืองๆใครอะบัตซิกอะ
Beg my pardon and my pike.
บาซิกอยู่บน
อยู่บนในป่า
They cannot hide.
เออปล่อยป้อมไปเนียนๆ
The ground shudders.
จริง
ไม่แต่บูเชอร์ภาคนี้ไม่ต้องหวังกัดเลยแม่งกัดช้า
Make way.
เวลามันกัดอะมันมี delay นิดหน่อย
เออกันเหมือนมีดีเลย
I approve.
คือไม่ไม่เหมือน dot หนึ่งที่ว่าแบบว่าแบบปุ๊บปุ๊บกัดปั๊บอะ
Yes.
เข้าเข้าวายกัน
โอ้คนนี้ก็พกดัดมาด้วยเลย
The thunder of hooves.
เชี่ยโดนตันอีก
กูจะว่าไปช่วยบนดีไหมวะ
มาช่วยกูหน่อยเถอะ
Stand aside.
ป้อม
I'll cleave them in twain.
แม่งตัวจริงก็เห็นมึงว่ะไอ้เหี้ยอยู่เฮ้ยที่ตาย
Ah, yes.
นี่ไง
I shall find them.
The enemy's bottom tower has fallen.
โอ้ ช้าไปละ
ไม่ไปหรอกไม่ไม่ช้าไปหรอก
คุกดักคุกดัก
คุกดัก สวย
กูคายดูด้วย
Yes.
เย้
They cannot hide.
ขึ้นอะไรต่อดีวะ
เอาเป็นอะไรเดีย
เอาเบิร์นให้ได้อะจบ
Thunder of hooves.
โอเค
ใช่ เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังวิ่งไหมฮะ เฮ้ยมันหายไปแล้ววะวิ่งไปนี้แล้ว วิ่งไปกลางแล้วรับเลย แลนแลน
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่ ที่มานาไม่พอว่ะ
โอเค กูฟาร์มแล้วนะ
Ah, yes.
เออ
เจอกันอีกทีท้ายเกม
Make way.
อืม
By the gleam of... I shall find them.
โอเค ไม่มาหาอะไรหรอ ฮะ แอนเดอร์ซินมีไม่ใช่หรอ
แอนเตอร์ซินเจลแจกห้าร้อยล้านแตกแจกแอนเตอร์ซิน
ฮะ
โดน
ปัก
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮุกเลยนะฮะ
อ๋อแม่เอาไปร้านแล้วไม่ใช่หรอแอนเดอร์ซินอ่ะ
Stand aside. I just cut losses. Ah, point taken.
I believe I can fly แต่ you can fly
อืม เดี๋ยวน้ำให้
I.
แป๊บนึงว่ะ ขอ
The ground shudders.
จ้ะ
I.
สับสนแล้วคุณนึกว่าไอ้เสิร์ชเล่น
I approve.
เอ็นไฟแลนซ์เตีย เพื่อนว่า
Your top tower is under attack.
โอ้โห
I.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิงขึ้นปิงขึ้นรอแป๊บโอเคปิงมาแล้ว ไหนครับ เฮ้ยล่างว่ะ
I shall find them.
Allies disappear.
เอา
ไม่ทันแล้วแบงค์
Trample.
Your bottom tower is under attack.
Yes. Ah, point taken.
Your bottom tower is under attack.
ไม่เป็นไร เพื่อนก็ไม่มีมานานเหมือนกันนะเพื่อน ไม่ เป็นไรเพื่อนรอได้
Make way. Stand aside.
โดนนะจ๊ะ
โอ้
อือหื
โหเฉียวว่ะ
อ
แม่งหลบหมดเลยอ่ะ
I approve.
ได้จ้ะ
Ha ha! The thunder of hooves.
เสิร์ชไปนี่
โอ้โห
เสิร์ชไปไหนอะ
เชี่ยแม่ง
เล่นบนเนียนพอไหม
The enemy's top tower has fallen.
พอแล้วเฮ้ยหลังหลังหลังโดนเนียแล้วหลังโดนเนียแล้ว
ตัวอะไร
เอาจัดไป ไอ้เหี้ยไอ้โดนว่ะ
คิดว่าเนียนกูได้ง่ายๆดาว
บีเถอะบีบี
จริงๆป่ะตาเนี้ยตาเนี้ยกูได้เบิร์นจบ
คุยทรายว่ะ <laughs> ก็อย่างที่เล่นอ่ะได้ burn สบายยาว ได้ burn ได้ Radiant
นั่น
แค่นั้นแหละ
โอ้ยเอ้ย
Why not?
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่าถ้ายิงเพื่อนเจ็บเว้ยมันเดินออกไปข้างข้างมันเดินออกไปตรงนี้ ก็เมื่อกี้มึงเข้าใจบอกเพื่อนมันเดินขึ้นบนอ่ะ
ยิงทะลุเพื่อนไปเลยกะให้มันทะลุเพื่อนอ่ะ
เอาเลยเฮียยิงอ่ะยิงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
เมื่อกี้
คือยิงไม่ต้องไม่ต้องกะให้มันแบบโดนตอนตอนห้าวิหรอกตอนเนี้ยเพราะว่าไงกูพวกกูก็มีฮุกกลับมา
เออคือคือคือตอนเนี้ยเอา damage ไว้ก่อนพี่แบงค์ตอนเนี้ย
เออ
โอเคโอเค
คือเราอย่าเน้น stun ยาวตอนเนี้ยคือเน้นฆ่าไว้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เน้นเอาให้ตายชัวร์ๆดีกว่าเพราะกูจะได้
เออเน้นเน้น
ไอ้เหี้ย
เก็บเต็งด้วยไง
ฆ่าไปเลยดีกว่า
กูได้มีสเต็งไว้เดินแก๊งอะไรอย่างงี้ด้วยอ้าวเฮียซื้อมาไม่ได้เหรอ
Stand aside. I shall find them.
โอ้ยมีดัดได้กู
Ah, point taken.
อืมอีกทีเดียวเองไอ้เหี้ย แอบทำอะไรกูได้ อ้าวเฮียทางหลังกูอ่ะเฮ้ยไอ้แบงค์จัดการตีดิ ตีได้ตีดิ เอาให้ตายเฮียเนี่ย เอาให้ตายดิตีเลย ดาวตกอะใช้บ้างดิดาวตกอะ ไม่โดนระยะมันกลางกว้างไป
เชี่ยไม่ไม่ไม่เห็นตัว โดน
ตาย ตายตายตาย
รอดรอดว่ะ
อ้าว
Your middle tower is under attack.
อ้าว คลิป ให้คลิปตีตาย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
กูกะให้แบงค์มันลาดเว้ย
ไม่กูรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่แบงค์มึงก็เลด
Was it something I
Your middle tower is under attack.
ตอนนี้มึงก็เลด จำไว้เลย ตอนนี้มึงก็เลดพี่แบงค์
อยากไอ้ตาเกรงไอ้ตาคนเกรงใจไม่ไม่เกรงใจไอ้เหี้ย
มา
ไอ้เหี้ย
I'll repay you when I can.
เดี๋ยวกูโกโดไอ้เหี้ยไอ้แบงค์บอกว่าบ่นว่าไอ้เหี้ยพี่แบงค์ลาดอีกแล้วกูอะ
ก็ภาษีมีผล
ไม่คือจังหวะเมื่อกี้มันฆ่าได้
บ้า
เออ
Stands against me.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยคือพี่แบงค์คือกูก็ไม่ได้งกคิวขนาดนั้นปะวะ
อืม
คือจังหวะเมื่อกี้มันฆ่าได้ก็ฆ่าไปก่อนเว้ย
I approve.
The enemy's middle tower has fallen.
เพราะนั้นมันก็ตัวเลทเหมือนกันก็เลยฆ่าฆ่าได้ฆ่าไป ดันบนดีกว่าวะ
บนแตกไปแล้ว
ไอ้นายมึงซื้อหวานแล้วป่ะ
ไม่ดันเข้าไปข้างในลึกๆเลย
อ๋อ โอเค
ไปลอยแถวเนี้ย เฮ้ยสวิงกันดีกว่า เฮ้ยดีละไอ้นี่มาไอ้นี่มาวินวอล์กมา เอาเลยไป
Why not?
อ้าวเฮีย
ดิฟูเซลเบสจะเวลสองอะนะ
โทษที อ้าวแล้วมันไปอยู่นู่นวะ
ดิฟูเซลเบสจะเวลสองอะนะ
เฮ้ยระวัง
Point taken.
ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เฮียกูไม่รู้
ปั๊ม เฮ้ยขอขอขอได้ป่ะ
nice hook
ฮะ
เอาไปเถอะ
เอ็มเอาเอาไปเอาไปดีกว่าไป
I.
เป็น nice hook มากเลยอ่ะ
อ่า
I shall find
กูคิดถึงตอนที่กูเล่นเวเวอร์แล้วอยู่ดีๆมันฮุก
The ground shudders.
Get over here.
สวย
Fresh meat.
กูไม่ต้องทำอะไรละมั้ง
Just They cannot hide.
เออเพราะมึงก็อย่าเป็นวอล์กมา แต่กูงงที่ว่ามันยืนรออะไร
ยืนรออะไรอ๋อตรงนี้มีวาดตรงนี้มีวาดอะไรอย่างนี้ปกติแล้วคือไม่ได้ปักวาดเอาไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ
กูว่าแล้วทำไมกูฟาร์มช้า
ทำไม
กูลืมเปลี่ยนเช่นคีป
ประจำนะเอ๊ะชิดคลิปคลิปชุดนี้
อืมจริง
เฮ้ยเซเว่นในนี้วะไม่กล้า แม่บ้านขับป่า มันมีตัวฟาร์มป่าเปล่าวะรู้สึกมันหายเงียบไปสักตัวหนึ่งอะ
สตอมเหรอ
นี่กูวาดป่าให้ซาคู่
กูเดินดูข้างล่างให้แหละ
ดิฟูซ่าเบรเวลสองจ้า
แบงค์รอเอานกก่อนพี่จะใช้นกด้วย
เราออได้ก็ออเลยเพราะว่าเราจะได้มี
The thunder
เส้นทาง
โอ
of
ไว้ฟาร์มไว้ดันป้อมมั่งอะไรบ้าง
เคเก็บ
Yes.
เห็นแล้วเพื่อน
The ground shall
ได้เลยเพื่อน ฟังไว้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 เหลือชุดอีกตัวหนึ่ง
เฮียมาเลยพี่มาเลย โอ้ยเฮียโดนกู
Such might is
แม่งมาพร้อมพวกกูเลยสัตว์
มึงมาด้วยกันทั้งคู่เลยไอ้เหี้ย
Yes.
คอมโบเลยสัตว์
Make way.
ฮากริบบัง
Stand aside. Ha ha! The thunder of hooves. By the gleam of my horn.
โอ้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 ติ๊กเถอะตาย
I shall
เละ กระจาย
I approve.
แล้วก็
วันนี้ ดวงมันขึ้น แต่เลือดกูน้อยจังอ๋อ
Ah, point to
The enemy's bottom tower, the enemy's middle tower has fallen.
โอ้กลาง กลางมึงนี่ กินขนมมะเนี่ย
Why not?
เรเดียน
Yes.
รับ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 
คอนครู
Ah, yes.
ส่งพอนครูไป
โอ้ยเจ็บว่ะเฮียโดนป้อมตีแป๊บนึงเดี๋ยวมา
บัดซีกูเห็นจนชาติหน้ามั้งเนี่ย
ไปไหนวะ
I.
ฮะ
The enemy's middle tower has fallen.
ก็มันเพื่อนกัน ก็มันเพื่อนกัน
Your top tower is under attack.
นะ มีหน้ามาด่ากูอีก
อ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงโดนกูยิงสอนก็
Your top tower is under attack.
ถือว่ามึงโง่ที่สุดในสาม
The enemy's middle barracks has fallen.
โลกก็ละ
<laughs>
จริงป่ะ
Your top tower
ไอ้เหี้ยแม่งโดนสอนกูยิงสอนแม่งโดนอยู่ตัวเดียวอ่ะตัวอื่นกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ยิงเล่นที
Middle barracks has fallen.
มายิงเข้าป้อมมันวะ
Your top tower
เปล่าไง
กูกูขึ้น
is under
กูจะได้ไป
แมนท่าสไตล์วันดีเปล่าวะ
โอ้จะจังหวะเนี้ยไม่ต้องขึ้นหรอกมาเอ็นเถอะ
Your top tower is under attack.
ใช่
เด็ก
จัดไป
อ้าวพี่เทพ
ไหนเลือดหมดไปกูฮิวให้
ผมเล่นมาตั้งนานแล้ว มันไม่ได้ปิดแต่แรก
จัดไป ไปไหนแล้วมานี่
สวยว่า
My pet thanks you.
My thanks you
ไม่คือ ไม่คือกู กูพูดจริงๆนะ แฟนแลนด์เหมาะกับแมนท่าสไตล์มากอ่ะพูดจริง
เซิร์ชทำอะไรอะ อะไรของมึงวะ
เอา มิลาน่ามึงอารมณ์ไหนเนี่ย
ฮะอ๋อ
อยากตายใช่ไหมเนี่ย
เอออยากตาย เอาวันแดก
อ่ะ
เขาออกเขาออกหมดละ
มึงฆ่ากันให้หนำเลยกูไม่ต้องทำเฮียอะไรละ
ที่โดนแบนเลย โอที่แบนส่งให้พี่
อ๋อพี่โดนแบนเลย
มาแท็ก พี่โดนแบน
ผมยังไม่เห็นโดนเลย
พี่โดนพี่ไปได้ห้องไพรเวทมา
โอ้ยถ้าห้อง private โดนแบนไม่แปลกพี่ เพราะว่าห้อง private อ่ะมันแบบเหมือนห้องฟาร์มอยู่แล้วไง
เอา เอา
บอทบอตตี้นี่ก็ใจสู้นะ
ใจสู้หรือทำอะไรไม่ได้
ว่าน่าจะเป็นประการหลัง
ยืนนิ่งๆ
จะเอาบอตตี้มาตั้งเลยเนี่ย
ยืนนิ่งๆเรียกว่า กูฮุกอยู่เนี่ย
The enemy's middle tower has fallen.
ไอ้ทีนี้ก็แดกเล่น
นี่กูตกปลาใช่ไหมเนี่ย
หนำใจ
ไอ้เหี้ยนี่จะเอาสเต็งมันเลย
หนำใจหน้าบ้านใน
เดี๋ยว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 ตัวไหนดีวะตัวนี้แล้วกัน
ไม่เล่นเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Your bottom tower is under attack.
เอาร่างแย่เขาไปตาย แทน
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Dire victory.
อืม
ทำไมวะ
อ๋อ อ๋อ
สารภาพไหมนี่เป็นครั้งแรกที่กูเล่นแลน
ปื้มเลยของนี้อยากได้มานานแล้วของ
เนโคมอฟด้วย
ได้อะไรวะ
ปื้มประทับใจได้แล
ได้ผ้าคลุมเนโคมอฟ
เนี่ยกูลองเล็งชุดนี้เลย ชนะแล้ว
เฮ้ย
เอ็มกูก็ชนะที
อีกอีกตาเปล่า
คือ
<laughs>
คือเหมือนอีกตาพี่เอ็มจะรู้ว่าน่าจะแพ้ แน่นอน คือมันเหมือนกับมันเป็นแบบ carry เอาไว้ตัดจังหวะมากกว่า
โลกมันโหดจริงๆใช่แบบ
มันเป็นตัว
ไม่โหดลำเลย
พูดง่ายๆไว้
เฮ้ยผมว่า
มันไม่เชิง carry มันเป็น
แต่มันฟาร์มหลัก
carry เพื่อออกเพื่อทำเป็นตัวแทงอะ
เออมันผมว่ามันเป็น carry เพื่อเป็นแท้งอะ
late เพื่อเป็นแทงไม่ใช่
เฮ้ย
late เพื่อเป็นตัว
ไม่ทันนะ
ไม่ใช่ late เพื่อเป็นตัว damage
คุณนี่ อะไรดีวะ กูฟาร์มแล้วนะมึงเล่น Shader เลยเหรอ
เหี้ยกูเลือกมาก่อนชาวบ้านเลย นะเออ
ปล่อยมันไป
กูไม่ได้กะกูไม่ได้กะเลือกเว้ยคือกูกะจะเปลี่ยน
ไอสัตว์หมันไส้กูเล่นเทเลเบตแม่ง
เฮ้ยขอขอ ขอได้ป่ะ
nice hook Let it go
ฮะ
เฮ้ยเอ็มครับ
เอาไปเถอะ